I wasn't waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะช่วง Data Character กันดั้ม Mark II นะครับผม พอดีว่า กันดั้ม Mark II B Magnum ที่พี่ทำไปก่อนหน้านี้ของบานาดนะครับผม มีส่วนที่มโนผิดไปนะครับผม ก็มีคนมาทวงเรียบร้อย ซึ่งพี่ก็ขออภัยตรงนี้นะครับผม แล้วก็ขอโทษคนที่ได้ดูคลิปไปด้วยทุกคนนะครับผม นี่เป็น Data ที่ผิดอย่างแรงเลย ก็คือในส่วนของกันดั้ม Mark II เครื่องที่ 3 ของเอมมาครับผม พี่ลืมไปครับผมว่ากันดั้ม Mark II เครื่องที่ 3 ของเอมมามันถูกทำลายในภาคซีต้านั่นเองครับผม ตอนที่เอมมาเนี่ยออกจากเครื่องนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยตาย ซึ่งตัวของคามิลเนี่ยได้มีการลากเครื่องกันดั้ม Mark II ของเอมมานะครับผมมาไว้ที่ยานครับผม แล้วยานเนี่ยมันเข้าไปในโคโลนีเลเซอร์แล้วก็โดนโคโลนีเลเซอร์เป่าไปพร้อมกับเอมมานั่นเองครับผมลืมในส่วนนี้ไปเลยก็ต้องกลายเป็นว่าขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมเราก็จะไม่ขอลบคลิปเนาะเพราะมันคือความผิดพลาดจะลบก็ได้ไม่ลบก็ได้อะแต่เลือกที่จะไม่ลบแล้วกันนะครับผมเพราะมันพลาดไปแล้วก็นะมันก็คนดูไปแล้วอ่ะลบไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผมก็เลยทำใหม่ขึ้นมาตรงนี้เป็นแจกแจงนะครับผมในการเล่าส่วนที่เป็นของเอมม่านะครับผมก็คือเอมม่าตายพร้อมกับ Mark II ตอนที่จอดอยู่ในยานไอ้คามิลมันไปลาก Mark II ที่ลอยอยู่นะครับผมเอาไปไว้ในยานไอริสกับเอมม่านั่นเองครับผมซึ่งตัวของยานไอริสเนี่ยมันลอยเข้าไปในโคโลนีเลเซอร์แล้วก็โดนโคโลนีเลเซอร์ยิงเป่าไปกลายเป็นว่ากันดั้ม Mark II เครื่องที่3เนี่ยถูกทำลายไปแล้วก็จะเหลือแค่เครื่องที่1กับ2นะครับผมโดยเครื่องที่1โอเคแน่นอนนะครับผมเครื่องนี้น่าจะไปอยู่กับไอ้ตัวยาซันซึ่งเราได้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมก็ไม่ต้องมาเล่าซ้ำในจุดนี้ขอข้ามไปเลยส่วนเครื่องที่2เนี่ยอนาฮามอิเล็กทรอนิกให้กับเอลโก้นะครับผมแล้วมันก็เปลี่ยนสีมานี่แหละมันลืมตรงนี้นี่แหละมันลืมตรงที่ว่า Mark II มันโดนเป่าไปแล้วแล้วก็ขึ้น Double Zeta ไปเลยแล้วมันก็เสือกเปลี่ยน Mark II ให้กลายเป็นสีขาวเหมือนเดิมไงครับผมก็เลยลืมแล้วก็เข้าใจผิดไปว่ามันเป็นเครื่องเดียวกันนะครับผมก็ต้องขอโทษในตรงนี้ด้วยก็คือเครื่องที่ภาค Double Zeta ขับมันคือเครื่องที่2นะครับผมซึ่งเครื่องที่2นี้ในช่วงตอนจบ Double Zeta ก็อย่างที่บอกว่าเครื่องนี้เนี่ยจะต่อสู้กับควีนแมนต้าแล้วก็ได้รับความเสียหายมานะครับผมและแน่นอนถูกปรับแต่งซ่อมแซมกลับไปใหม่จึงมีความเป็นไปได้ว่าเครื่องที่2นี่แหละครับผมก็คือเครื่องในภาค Double Zeta น่าจะเป็นเครื่องที่บานาดได้ใช้งานนะครับผมที่แน่ๆก็คือบานาดได้เครื่องของ Mark II เอลโกอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าว่าในจุดนี้เนี่ยมันเอามาได้ยังไงก็ยังเป็นปริศนาอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอจบตัวของ Double Zeta ไปเนี่ย Mark II อยู่กับใครก็ไม่รู้นั่นเองครับผมเอลโก้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาแยกย้ายกันไปหมดแล้วแยกย้ายกันไปหมดแล้วมีส่วนที่ไปลอนโดเบลก็คือเข้าสหพันธ์เหมือนเดิมก็มีอยู่กับอนาฮามต่อก็มีนะครับผมหรือว่าย้ายกลับไปทางซีออนต่อเหมือนเดิมก็มีแต่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่า Mark II ตัวนี้นะครับผมอยู่ในเนื้อมือของใครแต่ที่แน่ๆคือบานามันเอามาได้แล้วกันหรือไม่ได้ว่าอาจจะเป็นคนเอามาได้อันนี้ก็จะมโนไปนะครับผมว่า Mark II เนี่ยอาจจะส่งคืนอนาฮามเหมือนกันครับผมเดิมที Mark II ตัวนี้มันเป็นของอนาฮามถูกไหม อาจจะมีการส่งคืนและบานาดหรือไม่นะว่าก็เอาเส้นสายนำตัวนี้กลับมาใช้งานนั่นเอง ก็คงจะประมาณนี้นะครับผมหลักเนี่ยพี่จะมาแก้ในเรื่องส่วนที่เป็นตัวของเอมม่าเนาะก็คือเอมม่าคือเครื่องที่ 3 ส่วนเครื่องในดับเบิลเซตาคือเครื่องที่ 2 เครื่องที่ 1 ก็อยู่กับยาซันนะครับผมจุดนี้ก็ต้องขอบคุณคนที่ท้วงมาด้วยนะครับผมแล้วก็ขอโทษเหมือนเดิมนะครับผมพี่ผิดเองพลาดเองนะครับผมโอเคคราวนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。